เฮ็ดได้บ่ละที่กับเจ้าเฮ็ด
หนูอีกแล้ว หนูอีกแล้วหนูแล้วก็หนูแล้วก็หนูแล้วก็หนูยามหนู โอ้โหกึ่นเนาะโอ้ย
ยามหนูกินแต่หนูนี่แหละ
ยามหนูกินแต่หนู โคแต่หนู กินจนมาเห่าน้ำหลังจนว่าแต่ละบ้านตั้งแต่ <laughs> กกบ้านฮอดสดบ้านสิซื้อหมาเห่า
ย้อนขึ้นหนู
<laughs> นอนขึ้นหนู ตายตายเลยปรุงเลยแบบนี้นะ
ยังยังยัง
เลยเนี่ยผงชูรส
เออรถ
เสิร์ฟมากระป๋องหันละ จะเป็นการปรุง
ละนี่สิ
โอ้หอมประเดะนะกึ่นนะ
ปลาปลาปลาผงนัวอีกหน่อยนึงฉลาดเจ้าหลาย
เสียลายเสียลายเสียน้อยเสียน้อยมีเซอร์กะเอาไปโยนทิม
มีได้กินมีได้กิน
อันนี้พูดเลยเนี่ย
เกลือ เกลือ
เกลือส่งตรงจากอเมริกาใต้
อืม เกลือดับคาวจังหน่อย
เข้มมีเข้มเฮ้ยเข้มมีเข้มมีเขารู้
มันขากับทอดเงินมีเป็น
เอาโอ้แต่พูดได้ไม่เป็น
บอกภาษา บอกคนละเออมันก็ว่าภาษามันไม่เปลี่ยนที่เรา
อืม
ที่เป็นเพราะว่าเป็น
พอยิ่งสเก็ตแล้วเด้
เออไม่ต้องเว้าหลาย
อืม ต้องขอหลาย
จักมีจักคือเดี๋ยวมันผ่านคือมันย้างมาเลยย้างผ่ากลางบ้านมาบ่
ช่องเบอร์นี่ละ
โตคือมีเมื่อส่ง
งน
ก็ก็บอกว่าอย่ามือส่งมันมันย่านเสียเงิน
ช่องเบอร์เลย
น่าจะย่านเสียเงินหลายมั้ง
เออวะ
เพราะว่ามันก็จอดรถอีกมันก็ว่าเอาเท่าไหร่รถ
หืม
โนมันนี่
อยากขอโนโนโนแล้วโนมีอยู่นะ
มันก็ว่าโน่นโน่นว่าได้ยินได้หรอวะ
เออ มากระนกมือพอแล้วแบบนี้
อืม
หวาอยู่ต่างหกแบบมันกินทันพัทยาปอกปอก
มันมีเว้าเทปกูเลิกอ่ะ
มึงก็ต้องเสนอมันละของเราไอ้ มึงมึงหนังน้ำมันมึงทำเลยมันจะเป๊ะ
ฮะนี่มันเอ็นโทรศัพท์แต่ก็เลยมีคนเลยวะจะแรกนะ เพื่อนนี่
เยอรมนีนี่ก็โซนคุยไปฮอดร้านพุ่นนะ
ก็บอกคุยน้ำเราอยู่ดิ
เออ บาง
ลำบากในเปเพราะตัวเป็นสันผู้น้อยเป็นสันผู้ใหญ่ตัวมีเม้นนายร้อย
ฉันผู้ซอย ก็เราเป็นผู้ใหญ่
บอทำผ้าโลกอะไรสิคะ
มันเป็นตันยาติ
อืม
อ๋อ
พ่อหนูจ้า
เพ้อ
เขาบอกเลยว่าโอ้หนูเลยนะ
เปลี่ยนเลอร์นะเมล
โอ้หลังตู้ตู้แต่เต้เดี๋ยวหลังตู้ตู้เลยไปหนึ่งสองพันสามพันแล้วเดี๋ยวนี้ ยันท้องมีพ่อแล้วเต่าเขาน่ะ
อืม
สั่งที่บอกเลยเอามาเบิ่งแล้วก่อนบอก
คัก
เดี๋ยวให้มันพดไปกิน
รอมันเดือ
คือแกงไข่มดแดงนี่เหลียวเบิ่งเทื่อแรก
เทเซอร์นี้ติ
เออ
น้ำมันมีโทมติ
ไม่รู้ แต่เอามาเฮอะละ
โอ้โห
ว้า
เออพอดีสุด เลขกันนะกันนะซื้อจะบอกเก้าศูนย์เก้า
หนูซื้อศูนย์เจ็ด
มาเด้อกินข้าว
ศูนย์เก้าอะไรอ่ะ พอยายรุ่นมาแม่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ขอตัวมาแม่
ไอ้ทุกชิ้นนะ
แล้ววันนี้ล่ะ
ที่เก่า
วันนี้รุ่นซื้อเลขเพลอ
คือเก่า
ซื้อลอตเตอรี่เลขเพลอ
ซื้อเลขก็ไม่ถูกก็เลยต้องกินโคหนู
ไม่จืด
มันไม่จือ มันไม่จือ
โอ้